ทำอะไรคะคุณแม่
โอ้ตากข้าวค่ะ
นี่คือการตากข้าวนะคะ
ได้ตากแล้วค่ะนึกว่าจะไม่ได้ตาก
เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก
ตกค่ะ
แต่ตอนนี้แดดเปรี้ยงเลยนะคะ
วันนี้แดดเปรี้ยง คอยดูตอนเย็นนะ มันจะมืดให้ดู
ได้ กี่ มากน้อยคะ
30เท่าไหร่31ค่ะ
31ถุงปุ๋ยนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ ใส่เข้าไว้คืนแล้ว ทางนู้นก็มีนกนะคะ ผู้ดูแลนะคะผู้ดูแลค่ะประตู นะคะ นางดูแลนกดูแลไก่นะคะ นี่นะคะก็ตากเอาไว้นะคะ ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะใคร ผ่านเส้นทาง บ้านแม่ลีก็ขออภัยนะคะ มาแล้วนะคะ
จ้า
วันนี้ก็เปิดตากเป็นวันที่สองนะคะ เราก็ปิดไว้ตอนกลางคืนนะคะ ต้องยืมถนนตาก แล้วเราก็จะเปิดตากตอนกลางวันนะคะ เพื่อให้ข้าวมันแห้งลดความชื้น ป้องกันเชื้อรา นี่คือคุณแม่ลีนะคะ กำลังตากข้าว ท่ามกลางแสงแดดอันเผ็ดเผา
ร้อนอย่างนี้ละค่ะ ข้าวจะได้แห้งเร็ว กะตาก1 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ โกยใส่ยุ้ง
3 วันนะคะในตาก3แดดนะคะ
3 วันแล้วค่ะ
3แดดนะคะก็จะแห้งพอดีพอดีนะคะ